บอร์ด Panasonic นะครับ ตัวนี้ใหม่ เป็นบอร์ดใหม่นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ ไม่ยอมเคลือบมานะครับ ก็จะมีปัญหาตัวมดเข้าแมลงสาบเข้านะครับ ตัวนี้บอร์ดใหม่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แต่ก็จะใช้น้ำยาเคลือบไปเลยนะครับ เสริม อันนี้แกะกล่องเลยนะครับ บอร์ดใหม่เบิกศูนย์เลยเนาะ Panasonic นะครับ 16 กิโล ผมจะเทแค่จุดสำคัญนะ ข้างนู้นไม่เท มันเลอะเทอะเกินไป แค่แถวนี้เนาะ ตัวเดิมนี่ มดนมแมลงสาบเนี่ยเล่น MCU เลย เล่น IC ตัวนี้เลย เละเลยนะครับ ก็ระวังเวลาเทอ่ะ อย่าให้โดนในสวิตช์นะครับ สวิตช์มันจะแข็งมันจะกดไม่ได้ มันเป็นการป้องกันอีกชั้นนะครับ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเจอหนักๆจริงๆก็ไม่ไหวเนาะ เนี่ยเคลือบมาแค่นี้เอง ทำไมไม่เคลือบให้อะ มาจากบริษัท น้ำยาวานิชนะครับ ผมเคลือบวานิช วานิชขาวใส รับรองทนกว่าตัวเดิมนะครับ ก็เน้นเอาแค่ตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ ตรงจุดอื่นเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ถึงมดจะเข้ามันก็ไม่มีปัญหานะ มันแค่เป็นไฟกับปุ่มกดนะครับ ใช่ได้หรอก มันจะเลอะเทอะ เนี่ยดู เทไปก็พลาดไปโดนปุ่มอีกนะครับ เทอย่างนี้มันไอ้นี่หน่อย ต้องใช้หลอดมายิงเอา โอเค ไม่มีอะไร แค่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่บอร์ดใหม่ ถ้าซ่อมก็จะเทให้มันแบบนี้เหมือนกันนะครับ เคลือบให้ แต่มันซ่อมไม่ได้ <laughs> มันเสีย MCU มันเสียนะครับ ก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่ โอเค หลักพันนะ <laughs> บอร์ด